สวัสดีมิตรรักชาวสปอยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง Area 365 คลิปนี้ผมขอเพื่อนๆ 85 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมการสปอยโปรดเตรียมป๊อปคอร์นและน้ำอัดลมให้พร้อมด้วยนะครับ เอาละครับหนังก็ได้เปิดมาที่หนุ่มหล่อมาดเซอร์ของเรานะ เขาชื่อชองมิน ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นนักมวยดีกรีระดับแชมป์โลกมาก่อน แต่ชีวิตดันพลิกผันนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเขาต้องทำงานเป็นเด็กส่งน้ำทำงานอย่างหนักเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง ซึ่งเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตจำเจซ้ำซากในทุกๆวันนะ จนมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปรับจ็อบเพิ่มในเวลากลางคืนครับ โดยที่มาเป็นคนดูแลลานจอดรถแทนลุงคนเก่าที่เพิ่งเกษียณไปครับ และในระหว่างที่เขานั่งดูมวยอยู่เนี่ยก็มีผู้หญิงหน้าตาดีคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอนั้นบอกว่าหนูเนี่ยมาตรงเวลาไหมคุณตา แล้วก็ได้ยื่นกล่องขนมแล้วก็ส้มให้นะ ทางชองมินนี่ก็งงเลยสิ ก็ได้แต่บอกว่าคุณน่ะเป็นใคร ทางผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจเลยครับ ว่าเสียงเนี่ยไม่ใช่คุณตา ซึ่งเธอเนี่ยเคยมานั่งกินขนมกับคุณตาบ่อยๆนะ ชองมินก็เลยได้บอกว่าคุณตาเนี่ยได้ลาออกไปแล้ว เธอก็เลยบอกว่าชองมินว่าคุณเนี่ยรับของฉันไปทำไม ทางชองมินนี่ก็งงเลยครับ ว่าคุณเนี่ยยื่นให้ผมเอง ก่อนที่หญิงสาวคนนี้จะเดินจากไปแล้วก็ได้ขอโทษที่มารบกวนเขานะครับ ทางชองมินก็รู้แล้วครับว่าเธอเนี่ยตาบอดด้วยนะ และชองมินเนี่ยก็เห็นว่าเธอกำลังยืนรอรถในขณะที่ฝนตกหนักด้วย เขาก็ได้ออกไปชวนเธอเนี่ยกลับมาหลบฝนกับเขาก่อน และเธอเนี่ยก็ได้กลับไปดูทีวีกับชองมินนะ เพื่อรอฝนหยุดตก ชองมินก็ได้เปิดทีวีตามที่เธอต้องการ สักพักหนึ่งชองมินก็เริ่มแปลกใจนะ ว่าคนตาบอดเนี่ยดูทีวียังไงกัน ตาก็มองไม่เห็น ได้ยินแต่เสียงเนี่ยดูยังไงทำไมถึงอินจัง มองจนผู้หญิงคนนี้เขารู้ตัวนะ จนเธอนั้นหันมาหาเขา ชองมินนี่ก็งงเลยว่าเธอเนี่ยรู้ได้ยังไง ในเวลาต่อมาเนี่ยฝนก็หยุดตก หญิงสาวคนนี้ก็ได้ขอบคุณชองมินนะครับ ที่ได้ให้หลบฝนแล้วก็ดูทีวีด้วย เธอได้ให้ข้าวกล่องเนี้ยไว้ให้กับชองมินด้วย เพื่อเป็นการตอบแทนที่ให้เธอนั้นหลบฝนนะครับ และหญิงสาวคนนี้ก็ได้เดินออกไปนะ ส่วนชองมินเนี่ยก็ได้เวลาเลิกงานพอดี ก็ได้ปิดไฟแล้วก็ได้วิ่งกลับบ้าน แล้วทั้งสองเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันไม่ได้ทำความรู้จักอะไรเพิ่มเติมกันมากกว่านั้นนะ วันต่อมาชองมินเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่ค่ายมวยแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นค่ายมวยเก่าที่เขาเคยอยู่ในสังกัดนี้นะครับ ชองมินได้ขอพบกับเจ้าของค่ายนะครับ แล้วก็ได้เข้าไปขอโทษด้วย อดีตพี่เลี้ยงคู่ซ้อมของชองมินเนี่ยก็ได้พาเข้าไปหา แล้วก็ได้ช่วยเกลี้ยกล่อมเจ้าของค่ายเนี่ยให้ลืมเรื่องเก่าๆในอดีตไปซะ แต่เจ้าของค่ายเนี่ยโมโห แล้วก็ไม่ยอมยกโทษให้กับชองมินนะครับ เพราะในอดีตเนี่ยเขาเคยเลี้ยงดูชองมินเป็นอย่างดี แต่กลับเนรคุณหายตัวไปซะอย่างนั้น นั่นก็ต้องทำให้ชองมินเนี่ยต้องเดินกลับไปนะ แต่ก่อนที่จะกลับไปเนี่ยก็ได้เจอกับรุ่นน้องที่ชื่อว่ามินแทซิก ที่ชองมินนั้นเคยชกชนะในอดีต ซึ่งรุ่นน้องเนี่ยก็อยากจะแก้มือนะ แต่ทางชองมินน่ะขอไม่เอาด้วยครับ และในขณะนั้นนะเจ้าของค่ายก็มาเห็นเข้า แล้วก็ได้บอกว่าลองดูสักหน่อยสิ แต่ทางชองมินทำหน้านิ่งๆเหมือนที่จะต้องการปฏิเสธ ทางเจ้าของค่ายก็ได้ตบหน้าชองมินเข้าไปหนึ่งทีนะ แล้วก็ไล่ชองมินออกไป ในคืนนั้นเองในขณะที่ชองมินเนี่ยมาเฝ้าลานจอดรถสาวปริศนาตาบอดคนเดิมก็มาอีกมานั่งดูทีวีกับชองมินเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเธอจะติดใจที่ได้คุยกับชองมินนะเหมือนทั้งคู่ก็จะดูเหงาๆเป็นพิเศษนะครับและในวันนี้เองทั้งคู่ก็ได้คุยกันเยอะขึ้นในขณะที่ดูทีวีเนี่ยเธอก็ได้ถามว่าคนในทีวีเนี่ยใส่เสื้อผ้าแบบไหนหรอทรงผมยังไงต่างหูแบบไหนส่วนชองมินนี่ก็คอยตอบนะครับและในขณะที่เธอดูทีวีมาได้สักพักเนี่ยเหมือนว่าเธอจะได้กลิ่นของตัวชองมินนะเธอได้บอกว่าให้ชองมินเนี่ยเปิดประตูให้หน่อยสิเพราะคิดว่าชองมินเนี่ยไปออกกำลังกายมาแล้วเธอก็ได้ไปเปิดหน้าต่างระบายกลิ่นออกนะครับทำเอาชองมินเนี่ยเขินอายไปเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกลิ่นจากรองเท้าของเขานั่นเองถึงก็ต้องรีบเอาเท้ายัดเข้าไปในรองเท้าเหมือนเดิมเลยไนกี้คู่โปรดไม่ได้ซักนานจัดครับทางชองมินก็ได้เลยออกไปล้างเท้านะแล้วก็ได้เดินกลับมาเห็นผู้หญิงคนนี้กำลังจะกลับซึ่งชองมินเนี่ยก็ได้เอากล่องข้าวไปคืนพร้อมกับใส่ลูกท้อไปให้ด้วยแล้วก็ได้ขอบคุณเธอ เธอก็ได้แนะนำตัวว่าเธอเนี่ยชื่อจองวานะยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็ได้ขอจับมือกับชองมินนะหลังจากที่จับมือจองวานี่ก็ตกใจเลยนะว่าคุณในมือด้านจังแล้วก็ได้ถามว่าจากที่คุณอยู่ที่นี่แล้วคุณทำงานอะไรอีกแน่เลยแต่ชองมินก็ได้ชักมือกลับแล้วก็ไม่ได้ตอบเธอนะด้วยความที่มีเอกลักษณ์ที่เคร่งขรึมนะบวกด้วยปมในอดีตที่เป็นปริศนาแล้วทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มรู้สึกดีต่อกันต่างคนต่างเหงาเหมือนกันนะเนาะต่อมาจองวาก็ได้กลับมาบ้านนะครับน่าสงสารมากเลยซักผ้าแล้วก็ท่อระบายน้ำตันแล้วก็ทำให้น้ำขังซึ่งเธอก็พยายามไปหาจุดที่ท่อน้ำตันนะแต่ก็หาไม่เจอแต่จู่ๆเนี่ยเธอก็ดันลื่นซะอีกซึ่งชีวิตเธอเนี่ยลำบากน่าสงสารแล้วก็ยังได้รู้อีกนะครับว่าเธอเนี่ยทำงานเป็น call center คอยรับสายแก้ปัญหาให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งรู้สึกว่าเธอเนี่ยจะเจอหัวหน้าจอมหื่นอีกที่ชอบมาแตะอั่งเธอบ่อยๆแล้วก็โดนกรอกหูว่าจะเอาตำแหน่งพนักงานดีเด่นให้เธออีกคือแบบจะซื้อใจนางประมาณนั้นนะครับและในวันต่อมาชองมินก็ได้มาทำงานเฝ้าลานจอดรถเหมือนเดิมแล้วก็รู้นะครับว่าวันนี้จองวาจะต้องมาอีกแน่ๆเขาจึงไม่ยอมปล่อยให้มีกลิ่นเท้าของเขาอย่างแน่นอนในวันนี้จะไม่ยอมเสียหน้านางอีกเขาก็เลยไปถอยรองเท้าใหม่มาเลยครับแถมซักเสื้อผ้าเนี่ยมาเป็นอย่างดีเลยเตรียมรับการกลับมาของเธอให้พร้อมเลยแถมยังรู้อีกนะครับว่านางเนี่ยจะมาในเวลาไหนพอถึงเวลาเป๊ะเนี่ยชองมินนี่หลับตารอเลยครับฟังเสียงไม้เท้านำทางของเธอแล้วสรุปว่าเธอก็มาจริงๆนะครับหลังจากที่เธอเข้าประตูมาเนี่ยก็ได้แซวชองมินว่าซื้อรองเท้ามาใหม่เหรอชองมินนี่ถึงกับตกใจเลยครับว่ารู้ได้ยังไงวะเนี่ยก่อนที่เขาจะตอบว่าซื้อมา 2-3 วันแล้วนะซึ่งจองวาเนี่ยได้กลิ่นรองเท้าผ้าใบใหม่นั่นเองครับในวันนี้ทั้งคู่ก็ได้นั่งดูละครกันเหมือนเดิมนะจู่ๆจองวาเนี่ยก็ได้พูดว่าหน้าตาดีหรือเปล่าทางชองมินเนี่ยก็คิดว่าคนที่เป็นดาราในทีวีอ่ะหน้าตาดีไหมก็ได้บอกว่าหน้าตาก็เหมือนดาราทั่วไปนั่นแหละหน้าตาดีอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเธอเนี่ยถามถึงชองมินนะครับว่าหน้าตาดีไหม ทำมาชองมินนี่อึ้งไปเลยครับไม่รู้จะแก้ตัวยังไงซึ่งจังหวะเนี้ยจริงจังมากเลยนะครับแล้วก็ได้บอกว่าห้ามโกหกนะเพราะว่าฉันเนี่ยมองไม่เห็นชองมินก็ได้ตอบแบบเขินๆไปนะครับว่ามีคนบอกว่าผมเนี่ยดูแบบแมนๆอะจองวาก็ยิ้มนะครับแล้วก็บอกว่าคุณไม่ใช่พวกหน้าหวานสินะหลังจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันนะดูเหมือนเหตุการณ์ก็จะปกติดีแต่จู่ๆเนี่ยก็มีรถคันหนึ่งรีบร้อนออกมาจากที่กั้นรถยนต์ครับไม่รู้จะรีบร้อนไปไหนบีบแตรไล่เธอที่กำลังขวางทางอยู่เธอนั้นตกใจครับได้ล้มลงใส่ลังเบียร์จนแตกกระจายไปหมดชองมินเห็นแบบนั้นจึงได้รีบวิ่งเข้ามาช่วยเธอรีบมาพยุงตัวเธอสรุปว่าข้อเท้าเนี่ยพลิกนะครับชองมินก็เลยฝากยามอีกคนหนึ่งดูแลลานจอดรถก่อนแล้วก็ได้พาจองวาเนี่ยไปโรงพยาบาลครับผลสรุปว่าจองวาเนี่ยต้องเข้าเฝือกเลยน่าสงสารเธอมากๆเลยนะและในระหว่างนั่งรอรถไฟกลับบ้านเนี่ยเธอก็ได้ถามชื่อกับชองมินเพราะว่าฉันเนี่ยยังไม่รู้ชื่อของคุณเลยสรุปว่าคุณเนี่ยชื่ออะไรชองมินเนี่ยทำหน้าคิดพักหนึ่งนะก่อนจะตอบว่ามาเซลิโนเธอนี่ถึงกับพังงะเลยครับมาเซลิโนทำหน้าขรึมด้วยนะครับเธอก็เลยได้ถามว่าคุณเนี่ยเป็นคนต่างชาติเหรอชองมินก็ได้บอกว่าเปล่าครับผมเป็นคนเกาหลีนี่แหละต่อมาชองมินก็ได้พาจองวาเนี่ยมาส่งที่บ้านนะเพราะว่าเธอเนี่ยเดินขาเจ็บมากเลยแต่ว่าบ้านเธอเนี่ยมันไกลจากรถไฟฟ้านะเธอก็รู้สึกเจ็บขาในตอนที่เดินอยู่ชองมินเนี่ยเห็นแบบนั้นก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยมาขี่หลังผมไหมข้อเท้าจะได้ไม่อักเสบคือแบบว่ายังหล่ออะครับหลังจากนั้นเธอก็ขึ้นหลังชองมินไปครับชองมินก็ได้เดินพาไปส่งเธอที่บ้านก่อนจะมารู้ที่หลังนะครับว่าบ้านเธอเนี่ยเส้นทางมันโคตรไกลเลยนะแถมยังต้องผ่านบันไดอีกตั้งหลายขั้นทำเอาชองมินเหนื่อยเลยครับกว่าจะแบกเธอมาถึงห้องได้เนี่ยถึงกับหอบเลยครับและเธอก็ได้ถามว่าคุณไม่ได้รีบไปไหนใช่ไหมคุณช่วยเอาของที่อุดตันท่อน้ำออกให้หน่อยสิชองมินก็ได้เดินไปเอาออกให้นะสรุปเป็นกางเกงในลายการ์ตูนน่ารักของจองวาครับจังหวะนี้เขินถึงกับรีบเอาคืนเลยนะหลังจากที่เอากกน.อุดตันออกจากท่อเสร็จจองวาก็ได้ชวนชองมินคุยต่อนะแล้วก็ได้ถามว่าคุณนะชอบฟังเพลงแนวไหนหรอชองมินก็ได้ตอบว่าแล้วแต่สถานีวิทยุจะเปิดนะครับผมฟังได้หมดทุกแนวอ่ะเธอก็เลยได้ยื่นตั๋วคอนเสิร์ตในการตอบแทนนะครับที่ช่วยแบกเธอมาส่งเนี่ยแล้วก็ได้เอากางเกงในที่อุดตันท่อออกให้ด้วยนะชองมินที่รับบัตรคอนเสิร์ตมาดูก็บอกว่าขอบคุณนะแต่ก็บอกว่าผมนะไม่มีเพื่อนไปนะสิและผมก็ไม่รู้จักวงนี้อีกด้วยผมไม่ไปดีกว่าจองวาก็ได้บอกว่าน่าสงสารจังถ้างั้นฉันไปเป็นเพื่อนไหมล่ะชองมินนี่ถึงกับยิ้มเลยครับหลังจากนั้นชองมินนี่วิ่งกลับบ้านอย่างดีใจเลยนะหายเหนื่อยเลยที่มีสาวชวนไปดูคอนจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะแอบประทับใจจองวาอยู่นะครับถึงแม้จะตาบอดเนี่ยแต่ก็ทำให้เขานะมีชีวิตชีวาขึ้นส่วนจองวาเนี่ยก็นอนยิ้มอยู่บนโซฟานะก็ทำให้เรารู้แล้วนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะมีใจให้กันแล้วนะในวันต่อมาเนี่ยจองวาก็ได้ไปทำทรงผมใหม่เลยครับด้วยความที่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่เคยไปเที่ยวกับผู้ชายเลยนะช่างผมก็ได้แนะนำผมให้นางเนี่ยดัดผมแบบดิจิตอลนะที่กำลังระเบิดอยู่ในปารีสเลยผู้ชายเนี่ยประทับใจอย่างแน่นอนจองวานี่ก็บอกว่าแล้วแต่ช่างเลยเพราะฉันนี่ก็มองไม่เห็นอยู่แล้วเพราะเธอเนี่ยหวังว่าให้ชองมินเนี่ยประทับใจ โดยเธอเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าทรงไหนแบบไหนอะไรเลย และสรุปว่าออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแนวไหนเหมือนกัน และเธอก็ได้กลับบ้านมาทาลิปสติกเลือกชุดนะ ลองไปลองมาหลายชุดเลย แต่สรุปว่าเธอเนี่ยก็กลับมาเลือกชุดในแบบลุคเดิมที่เธอเคยใส่นะ ทางชองมินเนี่ยก็ได้มารับเธอที่หน้าห้องเธอ เปิดประตูมาเนี่ยถึงกับตกใจเลยครับ ถึงกับหลุดขำเลย แล้วก็ตัดภาพมาที่คอนเสิร์ตเลยนะครับ ซึ่งจองวาเนี่ยก็ตั้งใจฟังเพลงอย่างเพลิดเพลินเลยนะครับ ส่วนชองมินเนี่ยเขาก็แอบมองจองวาเป็นระยะระยะนะ ก็แบบว่าน่ารักอะ่ะ ต่อมาทั้งคู่หลังจากที่ดูจบอ่ะ ก็ได้เดินออกมาจากฮอลชองมินก็ได้ถามว่าเธอน่ะหิวไหม จองวาก็ได้บอกว่าหิว แล้วเธอก็ได้แนะนำร้านที่เมื่อก่อนที่เธอเคยไปนะ ซึ่งเคยไปทานกับคนที่ฉันรักอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ไปมานานแล้ว เอ้าสรุปว่านางเคยมีแฟนเหรอ เมื่อไปถึงร้านสรุปว่าร้านเนี้ยก็คือร้านหมูย่างนะครับ และจังหวะที่จองวาเนี่ยกำลังคีบหมูใส่ปากนะครับ ดันเกิดทำหล่นนะ น่าสงสารจัง และจองวาเนี่ยก็ได้เล่าอดีตให้กับชองมินฟังทำให้เรารู้ว่าจองวาเนี่ยไม่ได้ตาบอดตั้งแต่เกิดนะ เธอเคยมองเห็นมาก่อนครับ แล้วก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุได้ไม่นาน ตอนเรียนมหาลัยนะครับ แต่ตอนนี้เธอเองก็จำอะไรแทบไม่ได้แล้วครับ ที่เธอเคยเห็นทั้งหมดเนี่ย แม้แต่หน้าพ่อคนที่เธอรักเนี่ยก็ยังจำแทบไม่ได้เลย และนางที่บอกว่าเคยมากินกับคนที่รักเนี่ยก็คือพ่อของเธอเองนะครับ หลังจากที่เธอเล่าเสร็จเนี่ยก็อยากรู้เรื่องของชองมินบ้างนะ นอกจากที่คุณดูแลที่จอดรถกลางคืนแล้วเนี่ย แล้วในตอนกลางวันคุณทำอะไรบ้างหรอ ชองมินนี่ก็ตอบแบบไม่อายเลยครับ ว่าผมเนี่ยส่งน้ำครับ จองวาก็ได้ถามไปอีกนะครับ ว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยคุณทำอะไร ทางชองมินนี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ ก็ได้นั่งเงียบอยู่พักหนึ่งจองวาก็เลยได้พูดขึ้นว่า อ๋อ ฉันรู้แล้ว เมื่อตอนวัยรุ่นเนี่ย คุณจะต้องเป็นพวกเด็กซ่าเด็กแว้นขับรถซิ่งซิ่งไปวันๆแน่เลย โอ้โห กระแทกใจชองมินเลยนะครับ ชองมินนี่ถึงกับโมโหเลย แล้วก็ได้บอกว่าคุณเนี่ยอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นจะดีกว่า ตอบแรงเลยนะครับ แต่ทางจองวานี่แค่แหย่เล่นเองนะ จองวาเลยตอบกลับว่าที่คุณพูดแบบนี้ คุณจะทำเย็นชาใส่ฉัน ทำไมคุณไม่ยอมพูดตรงๆกับฉันไปเลยล่ะ คุณรู้หรือเปล่า ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงที่คุณพูดแบบนี้ ก่อนที่ชองมินเนี่ยจะกระดกเหล้านะครับ แล้วก็บอกว่าไม่รู้ ผมไม่สนด้วย แต่ผมรู้นะว่าเมื่อเช้าคุณกินอะไรมา แล้วชองมินเนี่ยก็ได้มองริมฝีปากของจองวานะครับ แล้วก็เห็นคราบอาหารเนี่ยติดอยู่ จองวาก็รีบจับปากเลยครับ ใช่สิ ฉันกินอะไรก็เลอะเทอะ ให้ชาวบ้านชาวช่องก็เห็นกันทุกวันน่ะ จองวาน้อยใจเลยครับ เธอก็เลยขอตัวกลับก่อน เสียบรรยากาศหมดเลยครับ ไปพูดแบบนั้นใส่สาวได้ยังไง ชองมินก็เลยเดินไปส่งจองวาที่บ้านนะครับ พอถึงหน้าประตู จองวาก็ขอโทษ ที่ทำให้ชองมินเนี่ยลำบากใจ แล้วก็หันหลังเปิดประตูกำลังจะเดินเข้าบ้าน ในระหว่างนั้นนะชองมินก็ได้พูดขึ้นว่า ตอนนี้ผมอายุ 30 ในอดีตผมเคยเป็นนักมวย ผมเป็นคนไม่ดี เคยเป็นแบดบอย แล้วก็เลวสุดๆด้วยแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วล่ะ ผมกำลังปรับตัวอยู่ นี่แหละตัวผมที่ผมนั้นไม่อยากบอกคุณ เพราะผมอาย จองวาที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนที่จะเข้าใจนะ แต่ก็ไม่ได้ฟังต่อครับ แล้วก็เดินเข้าบ้านไป และทั้งคู่ก็แยกย้ายกันตรงนั้น อย่าง fail เลยครับชองมิน วันต่อมาจองวาก็กลับไปทำงาน call center ตามเดิมครับ กลับไปไว้ผมทรงเดิม จู่ๆไอ้หัวหน้าเนี่ยก็โทรให้เข้าไปหาในห้องนะครับ แล้วก็ได้เอาของขวัญยื่นให้กับจองวา แถมยังแตะอังอีกตามเคย และนี่ก็คือของขวัญวันเกิดจองวาย้อนหลังครับ ทางหัวหน้านี้ก็ได้ชวนเธอไปทานอาหารด้วยกัน แต่จองวาได้ปฏิเสธนะ แล้วก็ได้เดินออกไปทำงานต่อ เพราะเธอไม่ได้ชอบหัวหน้าคนนี้นะครับ วันนั้นเวลาเดิม ชองมินที่กำลังทำงานอยู่เนี่ย ก็รอคอยการกลับมาของจองวานะ ที่จะมาดูทีวีทุกวัน แต่จองวาก็เดินมาเหมือนทุกวันครับ แต่วันนี้กลับเดินผ่านไปอย่างหน้าตาเฉยเลยนะ แล้วก็เดินไปขึ้นรถแท็กซี่ที่เธอเรียกมา ไม่ยอมมาดูทีวีกับชองมินแล้วครับ จองวาไม่อยากรบกวนชองมินอีกแล้วทำให้ชองมินเนี่ยก็รู้สึกตกใจนะว่าเธอโกรธเขาแรงขนาดนี้เลยเหรอ อาการชองมินในตอนนี้เหมือนคนอกหักเลยครับ เวลาผ่านไปหลายวัน พี่เลี้ยงของชองมินก็ได้นัดชองมินเนี่ยไปเจอเจ้าของค่ายอีกนะ เพื่อที่จะชักชวนชองมินเนี่ยกลับมาที่ค่ายอีกครั้งนะครับ เพราะตอนนี้ก็ขาดนักมวยฝีมือดี ซึ่งการชกมวย MMA อ่ะซึ่งได้เงินดีกว่าการชกมวยสากลสมัยก่อนอีก แต่ทางชองมินเนี่ยก็ไม่เอาด้วยนะ แล้วก็ได้ขอโทษเจ้าของค่ายไป ทางเจ้าของค่ายก็ได้ถามเหตุผลว่าทำไมนายถึงหายไปจากค่ายในตอนนั้น ชองมินก็นั่งเงียบไปพักหนึ่งก่อนที่จะบอกว่าตัวเขาเนี่ยไปติดคุกมาครับ ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจกัน ติดคุกอยู่ 4 ปี 3 เดือน เพราะไปทำงานทวงหนี้นอกระบบ เนื่องจากที่เขาไปซ้อมชายแก่คนหนึ่งเพื่อทวงเงินครับ แต่ชายแก่คนนั้นเนี่ยกลับไม่มีเงินจ่ายให้นะ และตำรวจก็ได้มาตามจับที่ห้องของชายแก่ที่จองมินไปทวงหนี้นะ ซึ่งวันต่อมาหลังจากที่ชองมินออกมาจากคุกเนี่ย เขาก็สำนึกผิดครับ ตามไปดูแลชายแก่คนนั้นที่เขาเคยซ้อมนี่แหละ ไปเยี่ยมอยู่เป็นประจำที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วย จากนั้นเขาก็ได้คุยกับพยาบาลที่ดูแลคุณลุงคนนี้นะ และก็ได้รู้ว่าพยาบาลคนนี้ได้ตั้งชื่อมาเซริโนให้กับชองมินครับ เหมือนเป็นชื่อคิดนะ ที่ทำให้ชองมินเนี่ยเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนั่นเอง คุยไปคุยมาก็ได้มอบที่คาดผมให้กับเขานะ แล้วก็ได้ถามว่านายมีแฟนหรือยัง ให้เอาที่คาดผมอันเนี้ยไปให้แฟนของนายสิ ชองมินก็รับมานะครับ แล้วก็คิดว่าจะเอาไปให้กับจองวาด้วยเช่นกัน ตัดมาที่จองวา หลังจากที่เธอเลิกงานก็กลับบ้านนะครับ แล้วก็เกิดเรื่องราวร้ายแรงขึ้นนะครับ เมื่อหัวหน้าเนี่ยได้สะกดรอยตามเธอมา แล้วก็จับผิดได้ว่าจองวาเนี่ยโกหกว่ามีนัดกับคนอื่น ก็เลยฉวยโอกาสขอเข้าไปในบ้านเธอครับ เพื่อไปดื่มชาที่บ้านเธอแทนละกัน จองวาก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง ก็เลยยอมให้เข้าไปนะ แต่ว่าไม่มีน้ำชานะ ก็เลยให้เป็นน้ำส้มแทน แต่หัวหน้านี่ก็พกเหล้ามาพร้อมเลย กะจะมาดื่มให้สุดในบ้านของเธอเลย จองวานี่ก็กลัวนะครับ แล้วก็พยายามบอกให้หัวหน้าเนี่ยกลับไป เพราะการทำแบบนี้มันไม่ดีนะ ถ้าภรรยาของคุณรู้เข้าเนี่ยมันจะแย่เลยนะ หัวหน้าก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งหย่ากับภรรยามา และไอ้หัวหน้าเนี่ยก็เห็นของขวัญที่ให้จองวามายังไม่ได้แกะดู ก็เลยแกะออกให้ สรุปว่ามันเป็นสร้อยครับ แล้วก็ได้เอาสร้อยไปสวมให้เธอ ก่อนที่มันจะเข้าไปบอกใกล้ๆว่า จองวาคุณไม่รู้หรอกว่ามันสวยแค่ไหน ซึ่งมันก็จะหวังเป่าเธอนะ แต่ทางจองวาเนี่ยไม่ยอมนะครับ แล้วก็ได้ขัดขืนทำให้หัวหน้าเนี่ยโดนต่อยไปที่หน้า จนทำให้หน้าของหัวหน้าเนี่ยมีรอยแผล หัวหน้าก็เลยโมโหได้ตบจองวาไปทีนึง คือมันนี่เลวจริงๆเลยนะครับ ซ้อมผู้หญิงตาบอด แต่แล้วความโชคดีที่ชองมินปรากฏตัวขึ้นในบ้านนะครับ เพราะเขากำลังเอาที่คาดผมเนี่ยมาให้เธอนะ ชองมินก็ได้สาวหมัดใส่ไอ้หัวหน้าเนี่ยไปหลายทีเลย แล้วก็ได้จับบีบคอ โดยขู่ว่าอย่าให้เจอหน้าอีก และก็ได้ไล่ไอ้หัวหน้านี่ออกไปนะครับ และชองมินก็ได้รีบเข้าไปดูอาการของจองวา แต่แทนที่จองวาเนี่ยจะขอบคุณกลับต่อว่าชองมินซะอย่างนั้น เพราะว่าการที่ไปทำแบบนั้นกับหัวหน้าเนี่ย แล้วถ้าเกิดเขาไล่เธอออกจากงานจะทำยังไง ชองมินนี่ถึงกับเซ็งเลยครับ อุตส่าห์เป็นพระเอกเข้ามาช่วยเธอกลับโดนต่อว่าซะอย่างนั้น ชองมินก็ได้บอกไปว่าผมเนี่ยแหละจะดูแลคุณเอง แล้วก็ได้วางที่คาดผมไว้ แล้วก็ได้เดินกลับบ้านไปครับ ในเวลาต่อมา ในขณะที่จองวาไปทำงาน ชองมินก็ได้ทำตามสัญญาครับ คอยเดินตามอยู่ตลอดเวลาเลย โดยที่จองวาเนี่ยไม่รู้ตัวครับ เหมือนเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวเลยนะ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน จองวาก็มาหาชองมินที่ทำงาน เธอมาบอกว่าเธอลาออกจากงานแล้ว เพราะเธอรู้สึกอึดอัดใจ แล้วก็ให้ชองมินเนี่ยพาเธอไปเที่ยวหน่อยได้ไหม ชองมินก็ฉุดคิดครับ ผู้หญิงนี่เดาใจยากแฮะ ก่อนที่จองวาจะบอกว่าเงียบทำไม ไหนบอกว่าจะดูแลฉันไง ชองมินก็ได้ตอบตกลงว่าเขาจะพาเธอไปเที่ยวนะ ในเวลาต่อมา ชองมินก็ได้ไปซื้อสุนัขโกลเด้นมาให้จองวานะครับ เพื่อเอาไว้เป็นเพื่อนเธอ เวลาเธออยู่คนเดียว และพอมันโตขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นสุนัขนำทางให้กับคุณ อย่างน่ารักเลย พร้อมกับตั้งชื่อให้มันว่าอีซี่ และชองมินก็ได้พาจองวาไปเที่ยวตามที่สัญญาไว้ครับ เขาได้พาไปที่เขาเคยโตมา มันเป็นลานทุ่งหญ้าเขียวขจี ซึ่งอีกฝั่งเนี่ยก็เคยเป็นสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า ชองมินเป็นเด็กกำพร้านะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยน้ำได้ท่วมไปแล้ว และทั้งสองก็ได้เก็บหินบริเวณนั้นมาแลกกัน เพื่อให้เป็นตัวแทนระหว่างเราสองคน และทั้งคู่ก็จับมือกัน หวานเจี๊ยบ หลังจากนั้นชองมินก็ได้กลับไปหาหัวหน้าค่ายมวย และก็ได้กลับมาซ้อมครับ เพื่อหวังจะขึ้นชก MMA จะได้เอาเงินตรงนั้นมาดูแลจองวาอีกทางครับ ชองมินก็ได้กลับไปซ้อมอย่างหนักเลย และในทุกๆวันก็จะซื้ออะไรหลาย ๆ อย่างไปให้จองวากินเป็นประจำเลยครับ และยังไม่พอแค่นั้น ชองมินยังไปปรับปรุงบ้านพักให้กับจองวาอีกด้วยนะ จองวาถึงจะมองไม่เห็นแต่ก็สัมผัสได้นะครับ และก็ได้ขอบคุณชองมินที่ดูแลเธอเป็นอย่างดี และก็ได้จับหน้าชองมินพร้อมกับบอกว่าฉันอยากเห็นหน้าคุณจัง จองวาก็จับจับลูบๆหน้าของชองมินอยู่พักหนึ่งก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะจูบกันอย่างหวานเลยครับทำร้ายคนโสดสุดๆเลย และความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็เปลี่ยนไปครับ ต่อมาชองมินก็ได้ขึ้นชกแล้วครับ หลังจากที่ซ้อมมาอย่างหนัก โดยที่เป็นไฟต์เล็กๆ และชองมินเนี่ยก็ชกชนะหมดเลยครับ สมกับเป็นอดีตแชมป์เก่าจริงๆเลยนะ หลังจากชกเสร็จก็กลับมาหาจองวา นั่งดูหนังทำกิจกรรมร่วมกัน และในตอนนี้ชองมินก็ได้ย้ายมาอยู่กับจองวาเรียบร้อยแล้วครับ ทางจองวานี่ก็มานวดคลายเส้นให้ด้วยนะ เพราะว่าเห็นชองมินเนี่ยขึ้นชกมาหลายไฟ จนมีอยู่วันหนึ่งรุ่นน้องขี้เก๊กก็ได้เข้ามาคุยกับชองมิน หลังจากที่ชองมินชกชนะไฟล่าสุดได้ รุ่นน้องมันก็ได้ชมว่าต่อยเก่งนะ แต่ก็ได้ดูถูกว่ามาต่อยทำไมสนามเล็กๆแบบนี้มาต่อยกับผมดีกว่า บนเวทีใหญ่ๆอ่ะเราจะได้ดวลกัน จนได้รู้ว่ามินแทซิกเนี่ยมันได้ทิ้งค่ายของเจ้าของค่ายชองมินไปอยู่กับค่ายอื่นนะครับ เพราะว่าได้เงินเยอะกว่า ต่อมาจองวาก็ได้ชวนชองมินเนี่ยไปทำความเคารพที่เก็บอัฐิของพ่อแม่เธอนะ แล้วเธอก็ได้เล่าเหตุการณ์ในอดีตที่เธอสูญเสียตาให้กับชองมินฟัง ว่าวันนั้นเธอได้ไปเที่ยวกับพ่อแม่ แล้วฝนก็ตกด้วย เธออยากไปมีกิจกรรมร่วมกันกับพ่อแม่ก่อนเรียนจบ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นคนขับรถด้วย จู่ๆระหว่างที่เธอขับรถอยู่เนี่ย ก็ได้เห็นคนกระโดดตึกครับ และคนที่กระโดดตึกเนี่ยก็ตัวติดไฟด้วยทำให้เธอนั้นไม่ได้มองทางนะ และรถบรรทุกที่เห็นเหตุการณ์นี้เหมือนกัน ก็พุ่งเข้ามาชนรถเธออย่างจังทำให้รถนี่คว่ำเลยครับ พ่อแม่เธอได้เสียชีวิต และเธอก็สูญเสียตาในอุบัติเหตุครั้งนั้นด้วยนะครับ แล้วบังเอิญเหตุการณ์เนี้ยก็ไปตรงกับที่ชองมินเนี่ยไปทวงหนี้ลุง และลุงแกเนี่ยก็ได้จุดไฟเผาตัวเองเพื่อที่จะหนีหนี้นะ ชองมินก็เข้าไปจับแขนลุงแกไว้ แต่ด้วยน้ำหนักลุงแกและก็ความร้อนของไฟเนี่ยก็ทำให้ชองมินต้องปล่อยมือนะครับแล้วก็เป็นจังหวะรถของจองวาเนี่ยมาพอดี จึงได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกัน และก็เหมือนเป็นพรหมลิขิตที่สองคนเนี่ยกลับมาเจอกันอีกครั้งนะ ต่อมาจองวาก็ได้ไปหาหมอ เพราะว่าเธอน่ะเจ็บตามาก และเธอก็ไม่ยอมบอกชองมินนะครับว่าตาของเธอเนี่ยสามารถกลับมามองเห็นได้เป็นปกติได้ จนหมอได้บอกชองมินว่าถ้าไม่รีบผ่าตัดเธอจะไม่สามารถมองเห็นได้อีก นั่นก็เป็นเพราะว่ากระจกตาที่จะต้องสั่งมาจากอเมริกาเนี่ยมันมีราคาแพงและในตอนนี้เธอก็มีความสุขมากๆแล้ว เลยไม่ได้บอกกับชองมินนะ แต่ทางชองมินเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเขาจะช่วยให้เธอกลับมามองเห็นเอง และชองมินก็ตัดสินใจกลับไปหาแทซิกรุ่นน้องที่รวยแล้วแหละครับ เพื่อที่จะขอยืมเงิน แทซิกก็เลยยื่นข้อเสนอให้ทำงานกับเขา งานก็คือไปชกมวยครับ ชกแบบธรรมดานี่แหละ เป็นมวยใต้ดิน โดยที่ใช้พาสปอร์ตปลอม เพื่อมาชกที่ไทยนั่นเองครับ และชองมินก็กลับไปหาจองวา เธอก็ตื่นเต้นนะที่จะได้เห็นหน้าชองมินแล้วก็คาดว่าชองมินเนี่ยหน้าตาคงจะไม่ขี้เหร่นะ ชองมินนี่เครียดเลย และชองมินก็ได้ไปส่งเธอที่หน้าห้องผ่าตัดครับ ด้วยสีหน้าเศร้าเลย เพราะไม่รู้ว่าตัวเขาเนี่ยจะสามารถกลับมาหาจองวาได้อีกครั้งหรือเปล่า แล้วภาพก็ตัดไปที่สนามบินที่ไทยครับ ซึ่งมีชายหัวโล้นเนี่ยมารอรับเขานะ เพื่อพาไปที่สนามชกใต้ดิน โดยแทซิกก็ได้มากระซิบว่าคู่แข่งของนายเนี่ยโหดมากเลยนะ ต่อยคนตายมาแล้วนับไม่ถ้วน และเวทีมวยก็เป็นกรงเหล็กด้วยนะครับ กะชกเอาเป็นเอาตายกันเลยทีเดียว คู่แข่งของเขานี่ก็ร่างกายกำยำมากเลย หลังจากที่ต่อยกันมาเนี่ย ช่วงแรกชองมินก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบนะ แทบจะโดนฝ่ายเดียวเลย แต่จุดประสงค์เดียวของชองมินนี่ก็คือต้องกลับไปหาจองวาให้ได้ และเกมก็พลิกเลยครับ ชองมินเนี่ยกระโดดฟาดก้านคอพี่โล้นเนี่ยลงไปนอนเป็นรากมะม่วงเลยครับ หลังจากที่เขาต่อยเสร็จก็ต้องนำเพชรที่ได้จากการชนะเนี่ยไปให้โปรโมเตอร์อีก ซึ่งมีมูลค่า 10 กะรัตเลย ถ้าเอาเพชรกลับมาให้เขาได้เนี่ยก็จะได้เพิ่มค่าเหนื่อยอีก 20,000 นะครับ ชองมินก็ได้กลับมาที่เกาหลีดูราบรื่นไม่มีอะไรนะครับ เขาก็ได้โทรหาโปรโมเตอร์เพื่อที่จะเอาเพชรเนี่ยมาให้นะ แต่ก็โดนรถปริศนาคันหนึ่งพุ่งชนมาอย่างแรงเลยครับ หนำซ้ำไอ้คนที่ขับรถชนเขาเนี่ยยังลงเอามีดมาแทงใส่หลังของชองมินอีก กะฆ่าปิดปากเลย แต่ก็มีคนไปเห็นเสียก่อนนะทำให้พวกมันเนี่ยจะต้องรีบหนีไป จนทำให้เรารู้ว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยเป็นคนของแทซิกครับ ที่ส่งลูกน้องมาขโมยเพชรไป แล้วก็กะจะฆ่าชองมินเพื่อปิดปากนะ ตัดกลับมาที่จองวาครับ เธอก็ได้รับการผ่าตัดสำเร็จนะ กลับมามองเห็นอีกครั้ง น้ำตาไหลดีใจเลยนะครับ แต่กลับไม่เห็นชองมิน เพราะว่าเขาสัญญาไว้ว่าถ้าเธอมองเห็นเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะคอยอยู่ข้างๆ จองวาได้ตัดสินใจไปแจ้งความครับ เพราะว่าเห็นชองมินหายไปนาน แต่ตำรวจก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้นะ เพราะเธอก็ไม่รู้ข้อมูลจริงๆของชองมินเลย เธอก็เลยกลับไปรอที่บ้าน จนเวลาผ่านไปหลายวัน ดูเจ้าอีซี่สิ ตัวโตเชียว แล้วเจ้าของบ้านตรงพื้นที่ที่จองวาเช่าอยู่เนี่ย ก็จะรื้อตึกแล้วขายทิ้งครับ ทุกคนเนี่ยย้ายไปหมดแล้ว เหลือแต่เพียงจองวาที่ยังไม่ย้ายไปไหนนะ เจ้าของมาไล่ก็ไม่ไป เธอรอชองมินกลับมาอย่างมีความหวังนะครับ รอบนี้เจ้าของที่กลับมาอีกครั้งเนี่ย ก็ยื่นคำขาดให้จองวาเนี่ยย้ายข้าวของออกไปใน1อาทิตย์ ไม่งั้นก็จะโดนแจ้งความ สุดท้ายเนี่ยเธอก็ต้องยอมย้ายข้าวของออกไปอยู่ดีครับ เธอก็หน้าตาหม่นหมองเลยนะ ถือโหลเต่าเพื่อที่รอการกลับมาของชองมิน ซึ่งเต่าตัวเนี้ยก็เป็นของชองมินนะ ที่ได้เอามาฝากไว้ที่บ้านของเธอ ต่อมาเธอก็ไปที่จุดชมวิวที่ชองมินเคยพาเธอไป ตอนนี้เธอเศร้ามากๆเลย ได้แต่นั่งเหม่อคิดถึงชองมิน และเธอก็ได้ใช้ความเคยชินที่จับหน้าชองมินบ่อยๆ มาปั้นรูปปั้น แล้วก็จับลูบๆคลำๆ เหมือนเป็นตัวแทนของชองมินเลยครับ และเวลาก็ผ่านไป2ปีเต็ม จองวาก็ได้เปิดเวิร์กช็อปตามที่เคยคุยไว้กับชองมิน แล้วก็ได้มีหนุ่มแว่นลูกค้าของเธอที่คิดจะจีบเธอเนี่ยมาสั่งออเดอร์ แล้วก็ถามว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหม แต่จองวากลับบอกว่าฉันเนี่ยแต่งงานแล้ว พี่แว่นเรานี่แป๊กเลยนะ กะจะจีบจองวาสักหน่อย ซึ่งเธอน่ารักมากเลยครับช็อตนี้ เธอยังรอความหวังที่ชองมินจะกลับมา นอกจากที่เธอจะทำงานปั้นแล้ว ก็ยังชอบไปนวดกายภาพบำบัดให้กับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งฟรีอีกด้วย และความพีคก็เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างที่เธอเดินไปนวดคุณตาเจ้าประจำเนี่ย เตียงข้างๆคุณตาก็คือชองมินครับ อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น ชองมินยังไม่ตายนะครับ ซึ่งชองมินเนี่ยบังเอิญหันมาเจอจองวาพอดี ตกใจสิครับตัวสั่นเลย รีบหันหน้าหลบทันทีเลยนะ และจังหวะนั้นน่ะ หลังจากที่จองวานวดให้คุณตาเสร็จก็เดินมาที่เตียงของชองมินครับ ว่าคุณมาใหม่สินะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย เดี๋ยวฉันจะนวดผ่อนคลายให้ แต่ชองมินนี่เงียบเลยครับ ไม่พูดไม่จา คุณตาก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยย้ายมาจากโรงพยาบาลอินชอนนะ สรุปว่าชองมินเนี่ยครับไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอินชอน2ปีเต็มเลยครับ นึกว่าหายไปไหน และอาการของชองมินที่โดนรถชนและก็โดนมีดแทงด้วยเนี่ย เขาแทบจะเป็นอัมพาตเลยนะครับ ขยับตัวก็ไม่ได้ น่าสงสารมากๆเลย ซึ่งเขาก็รู้แล้วแหละว่าเป็นจองวา แต่ก็ไม่กล้าพูดนะว่าเขาเนี่ยคือชองมิน ได้แต่เงียบครับ กลัวว่าพูดออกไปแล้วเนี่ยจองวาจะจำเสียงเขาได้ จองวาก็ได้เริ่มทำกายภาพบำบัดให้ครับ แบบว่าโคตรน่าสงสารเลย ชองมินนี่ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะ แถมจองวาก็ไม่เคยเห็นหน้าชองมินเลยสักครั้ง เลยไม่รู้ว่านี่แหละคือชองมิน สุดที่รักของเขานะ เพราะก่อนที่ชองมินจะไปต่อยมวยเนี่ย เขาได้ทำลายหลักฐานไปหมดแล้ว แล้วในระหว่างที่จองวานวดแผ่นหลังเนี่ย เธอก็เริ่มเอะใจว่าทำไมมันคุ้นๆนะ เหมือนเคยจับบ่อยๆ เธอรีบมองไปดูชื่อชองมินที่ฝาผนังเลยครับ แต่กลับเป็นชื่อสมมุติที่เขากลับไปที่ไทย พาสปอร์ตปลอมครับ จองวาก็ไม่ได้เอะใจอะไรต่อ แล้วก็นวดจนเสร็จแล้วเธอก็ไปครับ จังหวะนี้นี่น้ำตาไหลเลยครับ มาเจอกันแล้วเชียว ชองมินได้แต่กำหมัด และเขาเนี่ยก็ถือหินที่จองวาเคยให้ไว้ด้วยนะ ร้องไห้แบบว่าเศร้าเลยครับ จะทำอะไรก็ไม่ได้ เวลาก็ผ่านไปหลายเดือน จองวาก็ได้เอางานปั้นเนี่ยส่งร้านพี่แว่นครับ แล้วก็ได้ฝากเต่าไว้เพื่อที่จะออกไปซื้อสี โดยออกไปกับเจ้าอีซี่นะ แต่บังเอิญสวนทางกับชองมินนะครับ ที่เพิ่งฟื้นตัวออกมาจากศูนย์กายภาพบำบัดนะ แล้วก็ได้เดินสะกดรอยตามเธอมาครับ และเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาร้านพี่แว่นนะ เพื่อจะดูว่าชีวิตของเธอเนี่ยเป็นไงบ้าง แล้วก็ได้เห็นเต่าที่ได้ให้เธอไว้ครับ เขาได้เอามันออกมาด้วย โดยที่ไม่ได้บอกพี่แว่นเลย และความพีคอีกดอกหนึ่งครับ ระหว่างที่ชองมินเดินออกมาเนี่ย เจ้าอีซี่มันได้เห็น แล้วก็วิ่งเข้าไปหาชองมินนะครับ ชองมินที่เห็นแล้วก็ตกใจล้มลงเลยครับ ด้วยความที่เจ้าอีซี่เนี่ยมันจำกลิ่นแล้วก็หน้าตาของชองมินได้นะ จองวาก็รีบวิ่งมาดูแล้วก็ได้แยกอีซี่ออกจากชองมินนะครับ คิดว่ามันทำร้ายเขา เธอพยายามช่วยชองมิน แล้วก็ได้ขอโทษที่สุนัขของเธอเนี่ยไปทำให้คุณล้ม ก่อนที่เธอเนี่ยจะเห็นหน้าชองมินนะ แล้วก็เอะใจว่าเราเคยพบกันที่ศูนย์กายภาพบำบัดหรือเปล่า ชองมินก็ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ พยายามหลบหลบหน้านะ จองวาก็เลยอาสาที่จะไปส่งครับ ชองมินก็ส่ายหัวครับ แล้วก็รีบเดินจากไปนะ แต่เจ้าอีซี่เนี่ยก็เห่าไม่หยุดเลย จองวาก็ดุเจ้าอีซี่ให้หยุดครับ แต่มันก็เห่าแล้วก็มองไปทางชองมิน ทางชองมินเนี่ยก็ร้องไห้พยายามไม่หันไปมองเธอนะครับ เศร้ามากๆเลย คือเขาเห็นเธอมีความสุข แล้วก็เห็นว่าพี่แว่นนี่แหละน่าจะเป็นแฟนของเธอ ก็เลยเดินจากไปโดยที่ไม่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นชองมินนะ น่าสงสารมากๆเลยครับ ตัดมาที่จองวาที่กลับมาที่ร้านของพี่แว่น แล้วก็ได้สังเกตว่าเต่าที่เธอฝากไว้เนี่ยมันได้หายไป พี่แว่นก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้หยิบไปนะ แล้วเจ้าอีซี่เนี่ยมันก็เห่าขึ้นมาอีกครั้งครับ พยายามที่จะพุ่งออกไปนอกร้าน ในจุดนี้จองวาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติแล้วนะครับ และเธอก็ได้ฉุดคิดขึ้นมาว่า ที่ชองมินได้บอกเธอไว้ว่า เมื่ออีซี่มันโตมาเนี่ย มันจะเป็นสุนัขนำทางให้กับคุณ เธอนี่ช็อกไปเลยครับ หรือว่าเมื่อกี้นี่เป็นชองมิน เธอก็เลยถามพี่แว่นไปว่า เมื่อกี้มีผู้ชายที่ใช้ไม้ค้ำเข้ามาที่นี่ใช่ไหม พี่แว่นก็บอกไปว่าเขาเข้ามาซื้อต้นไม้แล้วก็ออกไปเมื่อสักพักนี้เอง ชัดเลยครับ เธอนี่รีบวิ่งออกไปตามหาชองมินเลยนะ วิ่งไปร้องไห้ไปเลย แล้วก็ร้องไห้หนักมากด้วย แต่หายังไงก็หาไม่เจอ เธอนี่ถึงกับเข่าทรุดเลย เป็นอะไรที่บีบหัวใจเหลือเกินครับ สุดท้ายชองมินได้นั่งแท็กซี่ไปที่ทุ่งหญ้าริมน้ำที่เคยไปกับจองวานะ เพื่อที่จะเอาเต่าไปปล่อยครับ ส่วนจองวาเนี่ยก็รู้นะ ว่าชองมินนั้นจะไปที่ไหนครับ แล้วก็ได้มาเจอชองมินจริงๆด้วย เธอเดินมาบอกว่า ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันจะนอนรอดูแต่หน้าคุณ ทำไมคุณใจร้ายปล่อยให้ฉันดูแต่หน้าตัวเองล่ะ แล้วชองมินก็ร้องไห้ครับ จองวาก็เดินเข้าไป แล้วก็ได้เอามือลูบหน้าลูบตาของชองมินครับ เธอให้เขามองหน้าแล้วก็มองตาฉันสิ ชองมินนี่พยายามหลบหน้าหลบตาเลยครับ ไม่กล้าสบตา เพราะว่ามีแผลที่ใบหน้าด้วย กลัวว่าจองวาเนี่ยจะรับไม่ได้นะ แต่จองวาก็รับได้ครับ และทั้งคู่ก็กอดกัน ก่อนที่จะบอกว่าฉันคิดถึงคุณมากๆเลย ชองมินก็ได้พูดขึ้นว่า ผมรักคุณ และหนังก็ได้ตัดจบลงเท่านี้ครับ ใครบอกน้ำตาแตกกดไลค์กันด้วยนะครับ แอดขอตัวไปซับน้ำตาก่อนนะครับ สวัสดีครับ